สวัสดีครับ ผมแน็กกี้ The Comedy Thailand ซีซั่นหนึ่งนะครับ นี่ก็ก้าวเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ เจ็ด แล้ว สัปดาห์ที่ เจ็ด ของเราเป็นสัปดาห์ของละครพื้นบ้าน เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าพื้นบ้านคืออะไร ง่ายๆฮะ ถ้าดีๆก็ปาเก้ ถ้าเกิดไม่ดีก็เป็นกระดานไม้ผุๆ อย่าเสียเวลากับคนหน้าตาดีอย่างผมเลยครับ ไปพบกับละครพื้นบ้านของเราเลยดีกว่า ละครพื้นบ้านของเราวันนี้เสนอในท้องลาย ท้องเรื่องเกาะเพชรเจ็ดสี ฉากแรกมาพบกับฤาษีผู้ทรงเดชที่อยู่ในป่า เขาอยู่ในป่านี้มานานนับปี เหาะเหินเดินอากาศได้ วิชาเขามีเต็มเปี่ยม เขาหล่อที่สุดในป่านะฮะ โอเค
เอ้ย อายุมากแล้วก็เป็นอย่างนี้ละหลานเอ้ย
ครับ
สุขภาพไม่ค่อยจะดี
ฮะ
ขาซ้ายเนี่ยมันชา
และขาขวา
กาแฟ
อยู่ไปอีกหน่อยตัวไม่เป็นโอเลี้ยงเหรออาจารย์
ติดตลกนะเราเนี่ย
ผมคนตลกครับ
กล่าวฝ่ายพระมุนีนั่งนาเขียวนั่งอยู่คนเดียวอยู่ในกลางป่า
อ่าฮะ
มือซ้ายถือ เอ็ม สิบหก
โอ้โห
มือขวาก็ยกยกปืนอากา
สุดยอดนะ
ตาซ้ายเอาไว้ดูศัตรูตาขวาเอาไว้ดูดูก็ตำรา
สุดยอด
ก็เอ่ยแล้วว่ากอไก่มีไม่เอกสระไอใส่ตัวกอ
อ่านว่าไก่
ขอเอ่ยแล้วว่าขอไข่มีไม่เอกสระไอใส่ตัวขอ
อ่านว่าไข่
ปีชวดเขาแปลว่าหนูส่วนปีฉลูเขาแปลว่าวัวบอ
ถูกต้องครับ
ขานเสือถอกกระต่ายมะโรงงูใหญ่มาเสงงูลายสอ
ใช่เลย
มะเมียมะมะแม่แพะปีวอกนั่นแหละเขาแปลว่าลิงจ๋อ ปีละกาเขาแปลว่าไก่ขนมจีนขนมไทยต้องนั่งรอเหยียบปากสามตา
เฮ้ย เขามีแต่จับยามสามตา
ไปจับทำอะไรยามทำอะไรผิดอ่ะ
หยอกย้อนเดี๋ยวป้าเหนียว
ขอโทษพี่
เออ
จับยามสามตาไม่ช้ารอวันนี้ละเนาะมาดูกัน ข้าไม่ใช่พระ
อืม
ไม่ใช่เถน
เฮ้ย
ไม่ใช่เนนไม่ใช่ชีเรียกข้าแบบทันสมัยได้เลยว่า
ว่า
God Grandfather
แปลว่าอะไรฮะ
พระเจ้าตา
อินเตอร์ซะด้วย
สอนลูกศิษย์ก็ตั้งมากมายได้ดิบได้ดีกันหมดไม่อยากจะคุย
ผมก็ไม่อยากจะฟัง
ฟังสักหน่อยสิหลาน
ฟังก็ได้ครับ
ลูกศิษย์คนล่าสุดเพิ่งจบวิชาไปแค่สามวันไปเที่ยวกับเพื่อนที่เชียงใหม่
ฮะ
เดี๋ยวรถทัวร์ห้าสิบที่นั่ง
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อรถทัวร์คันนั้นเบรกแตกแหกโค้งลงสะพานนังโครม
โอ้ย
ตายกันทั้งคัน แต่ลูกศิษย์ข้าไม่เป็นอะไร
โอ้โหมีของดี
มันไม่ได้ไป
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ตื่นสายกันสิ
เป็นเวลาเดียวกันที่เจ้าชายก่อเพชรเดินทางมาถึง เขาเป็นศิษย์เอกของพระเจ้าตา
ถวายบังกะโลพะยะค่ะ
ยังไม่พัก
ถวายบังเกอร์
จะไปยิงใครอ่ะ
ถวายบังสกุล
ยังไม่ตาย
ถวายบังคม จะแห่ทำไมถูกแล้ว
เจ้ามาไม่ธุระอะไรอ่ะ
หลานมาวันนี้หลานจะมาลาพระเจ้าตาพะยะค่ะ
จะลาไปไหนอ่ะ
อ้าวก็หลานเรียนครบจบหลักสูตรตั้งสี่ปีแล้ว
เอ้านี่เจ้าเรียนจบแล้วเหรอทำไมข้าไม่รู้เรื่องเลย
โอ้พระเจ้าตาไปอยู่ไหนมาหลานได้วิชาไปตั้งเยอะแยะแล้ว
มีวิชาอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นเหาะเหินเดินอากาศดำน้ำเหินลมอมไฟอมสร้อยอมแหวนอมนาฬิกา
อ่า
เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้อม
อมอะไรอ่ะ
อมตัง อีกอย่างไม่ว่าจะเป็นการร่ายพระเวทเหยียบไฟก็ร้อนดำน้ำก็สำลัก
แล้วจะเรียนไปทำไมอ่ะ
อันนี้หลานล้อเล่นหลานมาวันนี้หลานจะมาลาพระเจ้าตาพระยะค่ะ
เรียนจบแล้วก็กลับไปซะสิ
โอ้โหยังกลับไม่ได้หลานจะมาขอของวิเศษจากพระเจ้าตาพระยะค่ะ
ขอไปทำไม
เอาเอาไว้ป้องกันภัยระหว่างทาง
อ๋อนี่เจ้าอยากได้ว่างั้นเถอะ
พระยะค่ะ
อ่ะถ้าเจ้าอยากได้เดี๋ยวพระเจ้าตาจะจัดให้
หลานจะลาพระเจ้าตาไปแม้มันให้อะไรกันเสียเป็นนักหนาอ่ะฮะจะลาไปกันในครั้งนี้อยากจะได้ของดีคุ้มกายา จะลาไปใจก็ละห้อย จะลาไปใจก็ละห้อยจะขอแหวนขอสร้อยขอนาฬิกา
นาฬิกาข้าก็ไม่ให้คืนให้แกไปไม่มีดูเวลา จะให้ไปใจก็รันทดยังผ่อนเขาไม่หมดนะไอหลานยา ว่าพรานทางล้วงไข่
ไข่อะไรอ่ะ
ไข่วิเศษ
โอ้เขามีแต่ผ้าอบเงินผ้าอบทอง
เขาเล่นกันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเปลี่ยนมันเป็นไข่วิเศษ
แล้วแต่ตาเลยฮะ
ว่าพรานทางล้วงไข่ล้วงขึ้นมาได้ส่งให้หลานยา
ว่าผ่านทางรับไข่แม้มันให้แปลกใจกันเสียเป็นนักหนา ไข่ใบนี้มันผิดสังเกตอ่ะฮะไข่ใบนี้มันผิดสังเกตนี่มันเป็นโรคเอดส์กันหรือเปล่าตา ไปแล้วล่ะไม่ไปรับอ่ะฮะถ้าไปแล้วล่ะไม่ไปรับถ้าไปแล้วล่ะจะกลับกลับมาหาตา
ดีมาก
ไปแล้วล่ะไม่ไปเสียเยี่ยไปแล้วล่ะไม่ไปเสียถ้ากลับมาจะหาเมียเอามาให้ตา
ที่ชะพูดออกมาได้รีบไปไวๆรีบไปเอามาโอ้
ฮะ
จึงกราบโคกันทูลา
เฮ้ย นี่ใครลาใครกันแน่ครับ
อ๋อหลานไปเหรอ
หลานไปสิจะร้องทำไมเดี๋ยวป้าเหนียว
ขอโทษพี่
เออเล่นไป
เจ้าต้องจำไว้นะไข่ใบนี้ห้ามต่อกลางป่ากลางดงเพราะมันอันตรายเจ้าต้องไปต่อที่บ้านที่เมืองของเจ้า
เอ้าต้องต่อที่บ้านที่เมือง
ใช่
ตัดสินใจเออบีบไข่
เฮ้ย ไม่ต้องถึงก็บีบแล้วหลานเอาแค่ตอกพอลูกอย่าตอกเลยเชื่อพระตาเธออันตราย
โอ้ย ไม่เอาหลานว่าหลานจะเปิดตรงเนี้ยจะได้รู้กันเลยว่ามันมีดีและจะมีอะไรออกมาพระเจ้าตา ตัดสินใจเอาว่าต่อไข่อ่ะฮะเอาต่อไข่กันในตอนนี้จะได้รู้เสียทีว่ามันมีอะไร
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทราบว่าแม่นางเป็นใครมาจากไหนหรือ
อันตัวข้า นามว่ายุนอา
โอ้โห ยุนอาชื่อเกาหลีซะด้วยแปลเป็นไทยได้ว่าอะไร
จ้ะ น้องนัดจัดเต็ม
ฮะโอ้ แต่ดูดีๆแม่นางก็สวยดีเหลือเกินมาเป็นเมียข้าเถอะข้าจะพาไปอยู่บ้านเมืองข้า
เฮ้ยหยุดก่อน นี่เจ้าจะไปไหน
อ้าวก็พาเมียข้ากลับบ้านเมืองไงพี่ค่ะ
เจ้ายังกลับไม่ได้
อ่ะทำไมอ่ะ
แม่นางคนนี้พระเจ้าตาชอบ
ฮะมาชอบได้ยังไงพระเจ้าตานี่เมียหลานบ้าหรือเปล่า
ข้าเป็นเจ้าของไข่ใบนี้
โอ้ก็พระเจ้าตาให้หลานมาเมื่อกี้ของหลาน
เอาอย่างนี้หลาน
อะไร
พระเจ้าตายังมีไข่อีกใบหนึ่ง
ฮะพระเจ้าตามีไข่สองใบ
ฮะจะตกใจทำไมล่ะไข่วิเศษ
อ๋อ
เอาแม่นางคนนี้มาแลกกับไข่วิเศษพระเจ้าตา
มีจริงหรือเปล่า
มีสิส่งมาก่อน
ยื่นหมูยื่นแมวดีกว่า
ยื่นหมูยื่นแมวฉันเป็นแมวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ไข่วิเศษ
สีสันสวยสดงดงามซะเหลือเกิน น่าจะสวยแม่นางคนนี้เป็นยิ่งนัก
ไม่ต้องร้อง
โอ้
จะเปิดก็เปิด
พระเจ้าตาเล่นอะไรมันแรงจังวะ
เริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
โอ้
อ้าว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 
นี่เจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นโจร
ฮะจอน
หรือในซุ้มเพื่อนเรียกเขาว่าโจรสี่ร้อยห้าสิบ
เขามีโจรห้าร้อย
ตังมีไม่ถึง
แล้วจับมาได้ยังไงอ่ะ
ก็เจ้าทุบไข่ข้าออกมา
ฮะ
ฮะในโจรข้ามีไข่
เฮ้ยในไข่มีโจร
ข้าเป็นโจร
โอ้โห โจร จะมาแย่งนางเอกใช่ไหม
ฮะ
พี่เอาไปเลย
ไม่ใช่ ผู้หญิงข้าไม่อยากได้
เอา
ใครอยากได้เสื้อผ้า สวย ข้าจะเอาไว้ใส่เดินสยามสแควร์
ฮ่าโอ้จะบ้าหรือเปล่านี่มันชุดไทย
ถอดออกมา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับข้านะข้ามีดาบ
มีดาบ
ฮ่าโอ้
ถอดออกมา
เฮ้ยเขาจะใส่อะไรหรอบ้าหรือเปล่า
รอเดี๋ยว เอานี่ไปใส่ เร็ว
โอ้ย
เร็วเร็ว สวย กางเกงด้วย
ฮ่าโอ้ท่อนบนก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย
ถอยออกมา
โอ้
เร็วเร็ว
เร็วเร็วสิ
เอาเจ้าตาหนูกลัว
ใจเย็นลูก
เร็วเร็ว ดีมาก
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพระเจ้าตาจะช่วยเจ้าเอง
เจ้าเป็นใคร
มาถามว่าข้าเป็นใคร ข้าเป็นใครวะ
ฮะยังจะมาเล่นอีกโจรมาแล้ว
เจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นติ้วข้าเป็นผู้วิเศษด้วย
เสื้อสวย ใครอยากได้เอาไว้ใส่เที่ยวเทคในคืนนี้
จะบ้าเรื่องอะไรจะใส่ได้ที่ไหนเล่า
ถอดออกมา
อย่ามายุ่งกับข้านะ ข้ามีไม้เท้าเสกเจ้าได้นะ ไม่ต้องกลัว
ดีมากกางเกงด้วย ถอดออกมา
ถอดไปข้าไม่มีผ้าไว้
รอเดี๋ยว เจ้า ลงไปอยู่ในถุงนั้นกับมัน เร็วๆ
ไม่ไป
นี่
พระเจ้าตา
สวย
ชมยุนอาเหรอ
ชุดเจ้าเนี่ย ถอดออกมา
ไม่ถอดฉันเป็นผู้หญิงนะถอดกระโปรงสิ
ถอดมา
แป๊บหนึ่ง พอไหม
เดี๋ยวปัด
เดี๋ยวมาจูบเหรอ
เดี๋ยวปัดถีบ ถอดออกมาให้หมด
จะบ้าเหรอฉันไม่มีผ้าเปลี่ยนถอดกระโปรงสิ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ เจ้า ลงไปอยู่ในถุงนั้นกับมัน
ไม่ฉันเป็นผู้หญิงนะนะมีแต่ผู้ชาย
แล้ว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  เฮ้ยแล้วแล้ว
โอ้โหจะบ้าหรือเปล่ามาไม่เคาะประตูเลยแม่คุณ
โอ้ ไอยอลงหน่อยสิยุนอาจะรีบเปลี่ยน
ก็บอกสิ
เร็วเร็ว
อ๋อไม่ยืนขึ้นละ
ทำไมบอก
แล้วไม่บอกแล้ว
เอามา อย่ามาดิ
อะไรอ่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แน่ใจ
แน่นี่
โอเคใช้ได้อะ เอาแล้วตามมาทำไมล่ะ
โดนไม่เต็มปาก
และนี่ก็คือความสนุกสนานพวกเราทีมงานซีทะเลนครับผม